เกมที่คุณไม่มีวันชนะ พูดถึงเกมเนี่ยก็อาจจะมีเกมที่เล่นกันหวังผลลัพธ์ระยะสั้นระยะกลางระยะไกล แต่ถ้าเป็นเรื่องของเกมชีวิตนะ จะมีอยู่หนึ่งแบบที่คุณไม่สามารถชนะได้เลยก็คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นครับ มันไม่มีวันเลยที่วันนี้เราจะรู้สึกว่าเราจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วเราจะชนะไปเรื่อยๆ มันจะไม่มีวันจบสิ้นครับแต่ว่าเราอยากร่ำรวยแล้วก็จะมีคนรวยกว่าเรา เราอยากหน้าตาดีก็จะมีคนหน้าตาดีกว่าเรา ไม่จำเป็นต้องไปเล่นเกมเกมนี้เลยครับเพราะมันไม่มีประโยชน์ ถ้าเราจะเล่นนะ ให้เราเล่นเกมที่เราเนี่ยเปรียบเทียบกับตัวเราเองเมื่อวานนี้หรือว่าในอดีตครับ ไม่ต้องเก่งไม่ต้องดีกว่าเดิมเยอะแยะอะไรก็ได้ ถ้าเราเทียบกับเมื่อวานขอสักประมาณ 1%เราเก่งขึ้นเราดีขึ้นวันละ 1%ปีหนึ่ง365%นะฮะโอ้3เท่ากว่าๆก็มากสุดๆแล้ว ฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เป็นต้นไปเวลาจะทำอะไรนะครับ อย่าไปซีเรียสคนทุกคนมีจังหวะของตัวเอง มีช่วงชีวิตมีจังหวะที่ดีของตัวเองนะ เราเปรียบเทียบกับตัวเราดีกว่าครับ